ครับ มื้อนี้ผมก็จะมาแนะนำพืชสมุนไพรรักษาโรคริดสีดวงทวารนะฮะ โรคริดสีดวงทวารนะฮะ โรคริดสีดวงทวารมันมีอาการจั่งใดนะครับ เวลาคุณถ่ายออกมานะครับ อุจจาระออกมานะครับ ก็จะมีเลือดปน เลือดปนภายในไอ้รูทวาร เวลาขับถ่ายออกมาจะมีเลือดปนไปนำนะฮะ ไอ้เลือดตรงนี้นะครับ สมมติถ้าเป็นแรกๆนะครับ ถ้าเป็นแรกๆ เวลานั้นมันก็จะมีตุ่ม ตุ่มแล้วก็ออกมา แรกๆก็จะยัดเข้าไปได้ สมมติถ้ามันเกิดการขยายตัวขึ้น เป็นไปหลายปีนะครับ ตุ่มนั่นจะใหญ่นะครับ นั่นจะใหญ่ ตุ่มนั่นคือหลอดเส้นเลือดดำนะฮะ เส้นเลือดดำขอด เป็นหยังริดสีดวงทวารเกิดจากหยังครับ ริดสีดวงทวารเกิดจากนะครับ เส้นเลือดดำนะฮะ เส้นเลือดดำที่มันขดภายในช่องทวารนะครับ ส่วนมากสิเป็นสำหรับคนที่ท้องผูกนะครับ ท้องผูก บ่ชอบรับประทานผลหมากรากไม้นะครับ ชอบนั่งเบ่ง เบ่งถ่ายเวลานานๆนะครับ แล้วก็ชอบรับประทานอาหารที่เผ็ดๆ อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่เป็นตับแข็งนะครับ ผมสิมาบอกสมุนไพรนะครับ จริงๆ สมุนไพรตัวนี้ ผมก็บ่คอนเฟิร์มนะครับ ผมก็ได้ศึกษามานะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เอานะครับ น้ำอะไรอะ ของบอระเพ็ดครับ น้ำของบอระเพ็ดนะครับ มาผสมกับยางนา จริงๆ ผมก็เปิดเบิ่งอยู่แล้ว ยางนามันกินได้บ่นะครับ อันนี้ผมบ่คอนเฟิร์มนะครับ เอามาผสมนะครับ บ่ได้กินนะครับ บางคนบอกว่ากินได้ บางคนบอกว่าใส่ทานะครับ อันนี้ผมบ่แนะนำนะฮะ อันนั้นเป็นแผนโบราณนะครับ อันนี้แผนปัจจุบันนะครับ แผนปัจจุบัน ผมพาหายากินดีกว่านะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นยาลูกกลอนนะฮะ บางคนบอกว่าเป็นยาลูกกลอนนะฮะ ที่ผมมาแนะนำตัวนี้ ผมมาแนะนำยาตัวนี้ครับ ไดแอสมิน 500 นะฮะ ไดแอสมิน 500 นะครับ ตัวนี้ ไดแอสมินตัวนี้มันจะทำให้ไปสลายเส้นเลือดดำโดยเฉพาะนะครับ ไปสลายเส้นเลือดดำโดยเฉพาะในรูทวารของเฮานะครับ ในตรงบริเวณก้นนะครับ ตัวนี้กิน พยายามกินตามที่ไอ้หมอบอก ไอ้เภสัชเขาบอกนะครับ ลองเอาบอกว่าไอ้เวลาคุณไปซื้อยาบอกว่าไดแอสมิน 500 นะครับ ไดแอสมิน 500 แล้วก็ลองถามเภสัชอีกว่ากินจั่งใดนะครับ อันนี้เป็นยากินนะครับ อันนี้เป็นยากิน มันก็สิมียาทาอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมบ่แน่ใจว่าในประเทศไทยมันมีบ่นะครับ ลองหาเบิ่งนะครับ ลองหาเบิ่ง เดี๋ยวผมก็สิขึ้นรูปให้เบิ่งด้านบนนะฮะ ยาชนิดนี้ชื่อว่าไฮโดรคอร์ติโซนครีมนะครับ เป็นครีมทารูทวารนะครับ ครีมทารูทวาร มันจะลดอะไรอะ ไปสลายตรงขอดของเส้นเลือดดำที่อยู่ในทวารเฮานะครับ ทำให้เฮาหายได้นะครับ ลองหาเบิ่งนะครับ ผมก็จะขึ้นในตรงนี้ให้เบิ่งนะครับ อันดับแรกนะครับ ยาสมุนไพรเนี่ย ยาสมุนไพรผมบ่คอนเฟิร์มนะครับ ซึ่งมันหายาก น้ำบอระเพ็ดกับน้ำยางนาจั่งซี้นะครับ มันจะหายาก ผมแนะนำเป็นไอ้แผนปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันก็เชื่อมโยงกันนะครับ ผมศึกษายาเกี่ยวกับแผนโบราณ และก็ของจีนนำนะฮะ จีนนี่เป็นการกดจุดนะฮะ แล้วก็ผมก็จะแนะนำว่ายาแผนปัจจุบันก็มีนะครับ ไดแอสมีน 500 นะครับ เวลาคุณไปซื้อตามร้านขายยา คุณก็ขอคำแนะนำจากเภสัชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าบ่มั่นใจนะครับ ว่าสมมุติคุณอาจจะเป็นโรคเบาหวานแทรกซ้อน โรคอันนี้แทรกซ้อน สามารถกินตัวนี้ได้บ่ ถ้าเจ็บริดสีดวงทวารหนักนะครับ ถ้าเจ็บริดสีดวง และกินแล้วนี่มีคุณสมบัติจั่งใดนะครับ มื้อนี้ผมนำความรู้ดีๆมาฝากกับครีมทานะครับ ผมก็จะขึ้นในเบื้องตรงนี้นะครับ ครีมทา ครีมทานี่มันก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่าพืชสมุนไพรนี่ เดี๋ยวผมยังบ่มั่นใจนะครับ อันนี้ผู้ใดเป็นโรคริดสีดวงอะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะฮะ อันนี้นำความรู้ดีๆมาให้โดยการที่ผมศึกษามานะครับ ศึกษาแล้วผมก็มาบอกต่อนะครับ อันนี้ลองไปใช้เบิ่งสำหรับคนที่เป็นโรคริดสีดวงนะครับผม